สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับกับพระเครื่องคนดังทางฮอตทีวีครับในวันนี้เราก็จะมาแนะนำกับเซียนพระชื่อดังอีกท่านหนึ่งครับ ชื่อคุณไพเดชดวงวิชัยหรือพี่ต่อดวงวิชัยครับ สวัสดีครับต่อครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับ
เริ่มต้นก็อยากจะถามที่มาที่ไปของการมาเป็นเซียนพระเนี่ยฮะพี่ต่อเริ่มมายังไงฮะ
เออในวงการนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องย้อนไปสมัยเด็กๆอ่ะ
ครับ ครับ
นะ เพราะว่าเด็กๆนี่คุณพ่อท่านประกอบอาชีพที่ประกอบอาชีพนี้เหมือนกันครับ
อืม
แล้วคุณพ่อก็เป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นเป็นผู้ใหญ่ในวงการพระ
ครับ
ก็คือคุณปรีชาดวงวิชัยเนี่ย
อืม
อดีตนายกสมาคมคนแรกของประเทศไทยนะ พี่ยักษ์นี่ก็เป็น คนที่สาม
อ๋อ
ครับพระพี่พยาคำพันธ์เนี่ยคนที่สาม
ครับ
แล้วคนแรกนี่ก็คุณพ่อปรีชาดวงวิชัย จากสมัยเด็กๆก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเข้ามาสู่วงการพระเพียงแต่ว่าพ่อเนี่ย คือพ่อท่านมีอาชีพนี้ใช่ไหมเราก็เด็กๆก็อยู่
เหมือน
สมัยก่อนอยู่วัดมหาธาตุ เราก็ได้เรียนรู้คุกคีอะไรเงี้ย
อ่า
คุกคีดูผู้ใหญ่เขาเล่นพระกันที่ร้าน
ครับ อืม
เราก็มีหน้าที่คอย เก็บพระจัดพระ แต่ก็ตามสายเด็กๆกันนะก็ปิดกล่องจัดพระเรียงพระ
อืม ครับ
ก็ไม่ได้ดูอะไรมากมาย จนกระทั่งเราเราเราโตขึ้นมาใช่ไหม ถึงระดับประมาณสักป เจ็ด เราก็เริ่มสนใจ ก็สนใจแบบเด็กๆกันนะก็เออพระ เขาเรียกอะไรพระนี่ชื่ออะไรแล้วส่วนใหญ่แล้วพ่อคุณพ่อจะเป็นพระคุณพ่อจะเป็นคนต่างจังหวัดด้วย ก็สมัยก่อนเนี่ยเขาจะเล่นพระกรุกัน
ครับ
เราก็สนใจ
อืม
ถามไถ่ว่าพ่อว่า พระชนิดนี้เรียกพระอะไรส่วนใหญ่ก็สมัยก่อนจะเป็นพระกรุจะหนักไปทางพระกรุประเภทเนื้อชิน
อืม
นะเป็นของจังหวัดสุโขทัย ลพบุรีหรือจังหวัดกำแพงเพชร
อืม
ก็ส่วนใหญ่ เราก็ได้เรียนรู้ตรงนี้ว่าพระ
ครับ
เป็นจุดเริ่มต้นนะนะที่มีการมีความสนใจ แต่เราก็เรียนเรียนไปด้วยแต่ก่อนจะจะถึงม สามเนี่ยตอนม สองเนี่ย ก็ได้ไปเที่ยวบ้านเพื่อน
อืม
ก็ ในความที่เราเป็นคนสนใจพระแล้วพ่ออยู่ในวงการพระแล้วเราก็รู้จัก
ครับ
พระเครื่องชนิดนี้อยู่แล้ว
ครับ
มีวันหนึ่งเราก็ ไปเห็นพระองค์หนึ่ง ของบ้านเพื่อนเนี่ย
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าชอบองค์ไหนเนี่ยก็หยิบไปได้เลย เราก็เอ๊ะเรารู้จักพระองค์หนึ่งเป็นพระหูยาน
ครับ
เราก็เอ๊ะพระหูยานนี่ก็ สมัยก่อนนะคำว่าพระหูยานพระท่ากันดานพระล่วงลางปืนอะไรเงี้ยเป็นพระที่ยอดนิยมสมัยก่อนมากเลย
อืม
เราก็เห็นแล้วเป็นพระหูยาน
ครับ
เพราะเรารู้ ลักษณะของพระเราจำได้แต่เก๊แท้เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมเพราะตอนนั้นเรายังไม่ได้แอสเซกลงไปหรือไม่ได้ศึกษาลึกลงไปว่า
อืม ครับ
พระแท้ลักษณะยังไงแต่เรารู้จัก
ยังไงอ่า
ลักษณะของพระเพราะพระชนิดนั้นน่ะ
ครับ
เป็นพระหูยาน เพลินกับคุณพ่อของเพื่อนนั่นน่ะเขาก็
อืม
ให้ เขาบอกอ่ะหนูว่าอยากได้ก็เอาไป เราก็เอานั้นมาปรากฏว่าในสมัยนั้นน่ะ พระเครื่องนั้นเราก็มาเราก็เราก็เอามาจากเพื่อนนะนะที่พ่อเพื่อนให้เนี่ย
ครับ อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเกหรือแท้
อืม
ก็มาให้พ่อดูพ่อบอกแท้นะ แกก็ ก็บอกว่ามีราคานะแต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ปล่อยพ่อแต่เราไปปล่อยพี่ชาย
ครับ <chuckles>
ไอ้พี่ชายก็ซื้อเราไปสองพันนะสมัยนั้นซื้อไปสองพัน ซื้อไปสองพันเสร็จ ตอนหลังเรารู้ว่าพี่ชายเนี่ยขายพี่ต้อยเองเนี่ยพี่ต้อยคือคุณวิสาร
อ่าครับ
คุณวิสารเดชวิภาเนี่ย
เท่าไหร่ฮะ
ขายไปสองหมื่นแม่เราก็โอ้โหตอนนั้นเราสองพันเราก็โอเคนะ
<laughs> เยอะแยะ
ถือว่าเยอะแล้ว
ครับ
ก็จะมาจุดประกายเหมือนกันว่าเราเอ๊ะ แหมอยากจะเล่นพระนะนะเพราะเอ๊ะ ก็ไม่ยากแต่อย่างที่คิดนะก็คือ
อ่า
ได้มาแล้วก็ปล่อยไปได้ง่ายๆนะ
ครับ
แต่พ่อบอกว่าให้เรา เรียนด้วยนะแต่ว่าไม่ได้ห้าม
ครับ
ที่เราเนี่ยจะเล่นพระ
อืม
ไม่ได้ห้ามที่เราจะเข้าสู่วงการพระแต่ตอนนั้นก็ประมาณมสามนะอายุก็สิบกว่าๆอย่างเงี้ย ก็ ก็อยากไม่อยากเรียนแล้ว จบสันติราษฎร์นะโอ้ไม่อยากเรียนแล้วบอกพ่อบอกผมไม่เรียนแล้ว บอกไม่ได้ต่อต้องเรียนด้วยแต่ว่าเข้ามาในวงการพระหรือเข้ามาคุกคีในสนามเนี่ยได้ตอนปิดเทอม
ครับ
ตอนหลังเนี่ยก็ย้ายจากสนามหลวงใช่ไหมมาที่วัดราชนัดดาตอนปีหนึ่งกว่าเนี่ย
ครับ
เราก็อยู่ชั้น มัธยมใช่ไหมแล้วก็มาขึ้นปวช ก็ไปต่อเซนต์จอห์นก็ยังเข้าไปสนามพระ ตอนปิดเทอมคุกคีอยู่ตอนนี้ก็ลองเล่นลองซื้อลองขายดูแล้ว
ครับ ครับ
ครับช่วงนี้ก็ลองเล่นลองซื้อขาย แกก็บอกว่าให้จบ เอาปวชก็ได้อะ เราก็เรียนพาณิชย์ปวชการตลาดก็เรียนเรียนจนจบบอกพอละผมก็ไม่เรียนแล้วผมอยากจะเล่นพระมากเลยบอกเอาหน้า
อืม
เอาอีกนิดนึง ขอปริญญาตรีก่อนละกัน แต่ไม่เป็นไรไม่ห้ามก็เล่นไปได้แต่ก็เรียนด้วย
อ๋อ
พี่ก็เรียนที่ธุรกิจธุรกิจบัณฑิต
อืม
ก็เรียนไปเล่นไปด้วย ก็เรียนจนจบปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
นักกฎหมายด้วยนะ
นักกฎหมายด้วยแล้วก็มาประกอบอาชีพด้วยนะถามว่าได้ทำอาชีพอะไร
<laughs> ครับ
จากนอกจากนี้ไหม ไม่เคย
ครับ
ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยได้ได้ทำงานอะไรเลย จากต้นชนปลายนี่ก็อยู่วงการพระตลอด
แล้วคุณพ่อนี่มีศูนย์พระหรือว่าอะไรไหมครับตอน
คุณพ่อก็มีศูนย์พระอยู่แล้วนะ
อืม
มีศูนย์พระอยู่ที่ ลาดพร้าวสิบสาม
อ๋อ
ซอยปากซอยทนพลนะ
ครับ
แล้วก็สวนจตุจักรแล้วก็มีที่วัดลาด
อืม
แต่แต่ก่อนก็มีที่วัดมหาธาตุด้วย
อืม
วัดราชนัดดาแล้วก็ สวนจตุจักร คุณพ่อก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
ครับ
ทั้ง พี่ต้อยเมืองนนท์นะนะหรือคนพิสารเตชะวิภาสนี่ก็เป็นลูกศิษย์พี่ต้อย
อืม
อย่างพี่พยัคฆ์คำพันธ์เนี่ยที่เป็นนายกสมาคมปัจจุบันนะคนปัจจุบันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของของของท่านอาจารย์ปรีชานุวิชัยในวงการ
ครับ
พระเครื่อง ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ตอนนี้ก็จะเรียกท่านอาจารย์ปรีชานุวิชัยแต่ท่านเสียไปแล้วนะ
อืม ครับ
เสียไปตอนปีสามสิบสี่
อืม แล้วยังไงจากนั้นมุ่งมั่นยังไงครับหลังจากที่เรียนจบแล้ว
จากนั้นมุ่งมั่น